สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไหว้สองมือ ขับรถแต่ก็ไหว้สองมือค่ะ <laughs> โอ้ยไฟแดงพอดีเลยค่ะ ตอนนี้กำลัง ขับรถอยู่บนท้องถนนกับบรรยากาศดีๆค่ะ วันนี้แม่เพ็ญก็ขับรถไปส่งคุณลุงค่ะ เพิ่งจะไปส่งมาก็ เลยมาเลย วันนี้อากาศดีมากเลย เดี๋ยวนี้เนี่ยแม่เพ็ญน่ะเล่นกอล์ฟทุกวันเกือบทุกวันนะคะ ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาทำอย่างอื่น เวลาทำอย่างอื่นก็หายไปเยอะเหมือนกัน <laughs> แม่เพ็ญขับรถไปส่งคุณลุงทุกวันเลยค่ะ เมื่อวานแม่เพ็ญก็ จองเวลาตีกอล์ฟทีนี้ อากาศมันไม่ดีอะค่ะ ฝนมันตก ที่ฝนตกน่ะไม่เป็นไร ฝนตกไม่แรง แต่กลัวฟ้าค่ะ ฟ้าแลบ <laughs> เมื่อวานนี้บรรยากาศไม่ดี2 ชั่วโมงพอดีเลยช่วงที่เราจะเล่น คือกลัวฟ้ามันแลบแพรบแพรบแพรบแต่มันก็หายแป๊บเดียว แล้วก็ ฟ้ามันร้องครืนครืนสองสามครั้งเบาๆค่ะแม่เพ็ญก็เลย cancel ไปไม่เล่น แต่เพื่อนสาวกับ เพื่อนเขาอ่ะเขาก็ไปเล่นต่อเขาไม่ cancel ค่ะ เขาตื่นเต้นมากเลยแม่เพ็ญคิดว่าเขาชนะแน่นอนเลย เขาไปเล่นเมื่อวาน <laughs> เขาคือจิตใจรักกอล์ฟมาก และแม่เพ็ญก็รักมากเลย แต่ก็รักมากแค่ไหนแม่เพ็ญก็ยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญเพิ่งจะเริ่ม ต้นเล่น ปีที่แล้ว ส่วนเขานะเล่นมาเป็น10 ปี เป็น10กว่าปีแล้วค่ะ10ปีโอ้ยหลายปีหลายปีมากเลย อาจจะ20 ปีก็ได้ไม่รู้นะคะ <laughs> เขาเล่นเก่งมากเลย เขาได้เรียนมาแบบพื้นฐานอย่างมั่นคงถาวรได้เรียนมาอย่างแน่นหนา ต่างกับแม่เพ็ญมาก แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่เพ็ญเริ่มตีกอล์ฟตอน อายุ60กว่าแล้วเนาะ <laughs> มาเริ่มเป็นน้องใหม่ตอนอายุเลย60มาแล้ว <laughs> ทีนี้จะไปเปรียบเทียบเขากับเขาไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาเล่นมาหลายปี แล้วเขาก็เก่งเขา แน่น แล้วเขาส่วนมากเขาจะ ชนะทุกงาน ที่นี่ด้วยนะคะ คนตีกอล์ฟที่นี่ที่เราเล่นในระดับเดียวกันนี้มีเขาเนี่ยคือชนะทุกรอบเลยค่ะ แต่กลุ่มคนไหนที่เป็นโปรจริง ๆ เขาก็จะไป แข่งขันตามจุดต่างๆ แล้วเขาก็จะมีจุดแข่งขันใหญ่ ๆ ค่ะ จากแฮนดิแคป0แล้วก็ ขึ้นไปแฮนดิแคปถึง3 4 5 6ก็แล้วแต่ค่ะ น้องเขาแฮนดิแคป ต่ำมากของแม่เพ็ญนี้แฮนดิแคปสูงแล้วก็ไปเล่นที่ ใหญ่ๆไม่ได้เพราะว่าเล่นไม่เก่ง แล้วตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังจะขับไปที่สนามกอล์ฟอีกค่ะเห็นอากาศมันดี หลังจากที่ ขับรถไปส่งคุณลุงแล้วแม่เพ็ญก็เลยไปที่สนามกอล์ฟเลย ตอนนี้ก็7 โมงกว่าค่ะ เมื่อวานนี้3 ทุ่มก็ยังแสงสว่างจ้าอยู่เลย วันนี้7 โมงกว่าอุ้ยแดดออกดีมากเลยปกตินี้จะไม่มีแสงแดดนะคะ ส่วนมากท้องฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วแดดไม่ค่อยจะมี วันนี้อากาศดีแม่เพ็ญก็เลยออกแต่เช้าถามเพื่อนสาวแล้วว่าจะไปด้วยไหมเขาเล่นเมื่อวานนี้เขาเหนื่อยแล้วเขาก็เลยไม่เล่นนะคะ บรรยากาศดีมากเลยและเมื่อวานนี้บรรยากาศก็ดีอยู่แต่ว่าช่วงที่เขาเล่น2 ชั่วโมงนั้น ฟ้าแลบก็เลย ยกเลิกไม่งั้นแม่เพ็ญก็ได้ไปเล่นกับเขาละ แต่เมื่อวานนี้ก็บอกว่าเขาเขินเขา ไปเล่นมีเขาคนเดียวที่เป็นผู้หญิงนอกนั้นผู้ชายหมดเลย เป็นกรุ๊ปใหม่ค่ะเป็นกรุ๊ปใหม่แม่เพ็ญก็อยากจะไปเล่นด้วย แต่แม่เพ็ญเล่นกอล์ฟถือว่าการออกกำลังกายและใจรักค่ะ เพื่อสุขภาพ แม่เพ็ญก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่อยากจะเล่ากับเพื่อนๆ ในช่วงเวลาที่แม่เพ็ญขับรถไปตีกอล์ฟเนี่ยค่ะแม่เพ็ญจะเล่าเรื่อง คุณลุงค่ะ <laughs> ก่อนอื่นแม่เพ็ญก็จะบอกข่าว ของแม่เพ็ญเองก่อนค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญไม่สบายมาหลายวันแต่ก็ตีกอล์ฟอยู่นะคะถึงไม่สบายแต่ก็ไปตีกอล์ฟ อาการไม่ค่อยดีผะอืดผะอมเพราะว่ายามันแรงมากเลยยาหมอที่นี่แรงมาก มันเหมือนกับจะอ้วกมันตีขึ้นแล้วลมมันแรง แล้วแม่เพ็ญก็คิดว่าถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ทำอะไรมันก็ไม่โล่งแม่เพ็ญก็เลยออกกำลังกายด้วยการตีกอล์ฟค่ะก็ไม่หยุดการตีกอล์ฟนะคะก็ไปเล่นตามปกติ แล้วตอนนี้แม่เพ็ญก็เลิกกินยาแล้วค่ะเป็น วันแรกที่ไม่กินยา เม็ดสุดท้ายหมดเมื่อวานนี้แม่เพ็ญรู้สึกว่า โล่งเลยค่ะ มันไม่มีอาการผื่นผอม เนี่ยค่ะอันนี้อาการของแม่เพ็ญที่โชคดีที่เลิกกินยาแรงๆแล้วแต่ก็ขอให้หายดี ก็อย่าได้เป็นอีก หมอที่นี่ยิ่งไม่ค่อยจะเก่งเหมือนหมอเมืองไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องของแม่เพ็ญที่ไม่สบายแล้วก็ได้เลิกยาแล้วอาการรู้สึกว่าโล่งเรื่องของคุณลุงนั้นแก ขับรถมาจากที่ทำงานนะคะ ทีนี้ก็มาเจอรถ คันหนึ่งที่จอดอยู่ในอู่เดียวกันหรือว่าในชั้นเดียวกันนะคะรถคันเบ้อเร่อเลยเป็นผู้หญิงขับ มันก็ไม่ใหญ่นะคะเป็นรถกระบะเล็ก มันก็ไม่ใหญ่แต่ว่าเขาขับแล้วเขากินที่เยอะมากเกินไป แล้ว คุณลุงแกก็ขึ้นไปจดกันตรงประตูทางเข้าพอดีค่ะ แล้วตรงประตูนั้นมันก็จะมีเสาปูน แล้วแกก็เลี่ยงให้ผู้หญิงคนนั้น พอเลี่ยงให้ผู้หญิงคนนั้นแล้วแกก็ ไปชนกับเสาปูนด้านข้างอะค่ะสีถลอก ไปหน่อยนึงแต่ไม่บุ๋มเหมือนที่แม่เพนทำของแม่เพนอะ ชนกระถางดอกไม้กระถางปูนอะ ทั้งบุ๋ม ทั้งสีถลอก ส่วนของคุณลุงนั้นสีถลอกเฉยๆแต่ก็ เสียดาย แกขึ้นมาแกก็หน้าตาหุนหันนะคะคืออารมณ์ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เพราะว่ามัน เรื่องมันได้เกิดกับแม่เพนอยู่แม่นี่เอง ทีนี้ก็ด่าแกบ้างอะไรเงี้ยเอ๊ะมันเกี่ยวกับรถเนี่ยพักหลังๆเนี่ย แกขับรถไป เฉี่ยวแล้วแกก็อารมณ์ไม่ดีหน้าตาแกก็แดงคือโมโหนิดหน่อยคิดว่าค่ะเพราะว่าแกพูดทำนองที่โมโห แกก็พูดกับแม่เพนตอนที่ขึ้นมา ที่บ้าน แม่เพนถามว่าโมโหอะไรบอก โมโหผู้หญิงคนนั้นเขาว่าอย่างนั้น ผู้หญิงคนไหนเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ ขับรถมาเบียดฉัน แล้วฉันก็ ไปเบียดเสา สีรถก็เลยถลอกไปหน่อย เขาว่าอย่างนั้นนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะไม่ยอมถอยเขาก็ปล่อยให้เราถอยถ้าไม่ถอยก็ให้หลีกอะไรเงี้ยรถเขาใหญ่กว่า แกก็คิดว่าคงจะพ้นนะคะ ความจริงผู้หญิงคนนั้นนะเขาจะถอยที่เขามีเยอะเลยแต่เขาไม่ถอย แต่ของคุณลุงนั้นแคบมากเลย เขาเลยถอยไม่ได้ผู้หญิงควรจะถอยแต่เขาไม่ถอยเขาก็รอให้คุณลุง เลี้ยวไปพอเลี้ยวไปก็เจอเสาพอดีแต่ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้เรื่องหรอกค่ะว่า คุณลุงน่ะไปเบียดเสาแกมาเล่าให้แม่เพนฟัง แม่เพนก็พูดว่าอุ้ยเธอก็น่าจะปล่อยให้ผู้หญิงคนนั้นถอยหลัง ถ้า เธอไม่หักมามันก็ไม่ชน แม่เพนว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเธออยู่เฉยๆนะผู้หญิงเขาก็ถอยหลังเพราะว่าเขามีที่กว้างเขามีที่ถอยกว้างกว่า ยังไงเขาก็ต้องถอย แต่บังเอิญเธอเลี้ยวออกเธอคิดว่ามันจะพ้นแล้วมันก็ไม่พ้น เนี่ยค่ะ Accident กับแม่เพน หลายครั้งหลายรอบเลยค่ะ ทั้งหน้าต่างกระจกก็แตกพักนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ขอให้มันพ้นๆไปซะอย่าได้มีอะไรอีกเลย แม่เพ็ญก็มาเล่าเรื่อง Accident ให้ฟัง มันก็ซ้ำสองครั้งแล้วเนาะ ครั้งหนึ่งแม่เพ็ญก็ ขับรถไปชนบางสิ่งบางอย่าง หน้ารถ บุ๋มไปเลย คือหน้ารถนะมันหายไปค่ะ มันหายไปหน่อยหนึ่ง มันบุ๋มไปหน่อยหนึ่ง มันเป็นพลาสติกแข็ง ส่วนครั้งที่สองก็ไปชนกระถางดอกไม้ ส่วนครั้งแรกเลยนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับรถ แต่มันเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง คือกระจกบานใหญ่ ในห้องรับแขกอะ แตกข้างล่างถึงข้างบนหรือว่าข้างบนถึงข้างล่าง ติดต่อกันเลยค่ะ กระจกก่อนกระจกบานใหญ่แตก แล้วกระจกบานใหญ่มันจะมีสองชั้น จะมีชั้นนอกกับชั้นในขนานกันอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าชั้นนอกนี้มันจะเกี่ยวกับ ความหนาวไม่ให้ความหนาวเข้ามา ส่วนด้านในนี้ ให้อมความร้อนเอาไว้ มันมีสองชั้น กระจกหนาๆแต่ด้านในมันแตก ถ้าข้างนอกแตก เจ้าของบ้านก็คงจะไม่สงสัย อาจจะเป็นนกตัวใหญ่ วิ่งมาชนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเคยมี แต่ทีนี้มันด้านในค่ะ กระจกด้านในเราก็ต้อง รับผิดชอบ คุณลุงก็ถามเหมือนกันว่ากระจกมันแตกได้ยังไง แตกได้ด้วยเหรออยู่ๆมันก็แตกเป็นด้วยเหรอแม่เพ็ญบอกว่ามันแตกได้มันเป็นไปแล้วเห็นไหมนั่น <laughs> แม่เพ็ญอาจจะไปทำโดยที่ไม่รู้ตัว อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครั้งที่สองก็ ขับรถไป ชน บางสิ่งบางอย่างอะค่ะและครั้งที่สาม รถชนต้นไม้ ทีนี้ครั้งที่สี่ก็ คุณลุง ขับรถเฉี่ยว เสาปูนซีเมนต์เอ้ยพักนี้ ยุ่งยากจังเลย เดี๋ยวแม่เพ็ญจะสรุปข้อความใหม่ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่งง กับการเล่า เพราะว่าบางครั้งแม่เพ็ญก็ ยังไม่ตื่นค่ะ ยังไม่สว่าง <laughs> หน้าตาก็ล้างเฉยๆแต่ไม่ได้ทาปากไม่ได้แต่งหน้าอะไรก็ดูซีด คือครั้งแรกกระจกแตก <laughs> ครั้งที่สองแม่เพ็ญขับรถไปชน แล้วหน้ารถมันหายไปหน่อยหนึ่งมันแหว่งไปหน่อยหนึ่ง แล้วครั้งที่สาม ขับรถไปเฉี่ยว กระถางดอกไม้ปูน แล้วครั้งที่สี่ คุณลุงขับรถไปเฉี่ยว เสาปูนโอ้สี่ครั้งติดกันเลย ติดกันเลยค่ะ เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องเสียเงินทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่แหละค่ะแม่เพ็ญก็มาสรุปข้อความก็สี่เรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้น ติดติดกัน ทีนี้แม่เพ็ญก็จะ ไปเล่นกอล์ฟให้สบายใจเลยค่ะ ตอนนี้กับบรรยากาศดีๆ เพราะว่าบรรยากาศ ดีๆ อย่างนี้มันไม่มีให้ทุกวันนะคะ เมื่อวานเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันแล้วฝนก็ตก เวลาฝนตกก็ตก ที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 ตกจนสนามกอล์ฟแฉะ แล้วเวลาไม่ตกก็แห้งค่ะ ดินแห้ง ผักเผือกไม่ค่อยจะขึ้น ผอมเหี่ยวเป็นมาแต่เช้าไม่มีคนเลยค่ะ ดีแม่เพ็ญจะได้ซ้อมสักหน่อย เช้าๆอย่างนี้ไม่มีคนดี แต่วันนี้คนเยอะแน่นอนเพราะว่าบรรยากาศดี ถ้าบรรยากาศดีนี้รีบจองชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าไม่จองชั่วโมงคนเต็ม แล้วเดี๋ยวไม่ได้ชั่วโมงที่เราอยากจะเล่นนะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ เลี้ยวเข้ามาแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงสนามกอล์ฟแล้ว ไปตีกอล์ฟด้วยกันค่ะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะทาลิปสติกสักหน่อยค่ะ หน้าจะได้ไม่ซีด หน้ามันซีดอยู่แล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองโชคดีปลอดภัยสุขกายสุขใจ ยิ่งๆขึ้นไปแล้วเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ